สวัสดีครับผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับรถมิร่านะครับผมว่าที่มีขายในบ้านเราในเมืองไทยเราเนี่ยว่ามีกี่รุ่นนะฮะวันนี้ผมจะหยิบยื่นมาแต่ละรุ่น แล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละรุ่นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันว่ามิร่าของเราเนี่ยรุ่นที่ 1 เป็นรุ่นอะไรจนถึงรุ่นสุดท้าย รุ่นที่เลิกผลิตขายในบ้านเรานะฮะโอเค เดี๋ยวตามไปดูกันครับผมรุ่นแรกของเรานะฮะหลายคนก็รู้จักในกันดีในนามรถกระบะ L80 P1 นะฮะก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะกระบะก็เป็นรุ่นที่แบบเริ่มต้นของมิร่าเลยนะครับเป็นรุ่นแรก original เลยนะฮะผลิตมาแค่ 2,000 คันนะครับผมใครที่ได้กระบะมีอยู่กระบะในมือตอนนี้นะกำไว้ให้มั่นเลยนะฮะอย่าขายนะครับผมนะมันเป็นของ rare นะฮะราคาตอนนี้ก็ไปไกลมากแล้วนะฮะว่าด้วยเรื่องกระบะนะครับผมกระบะ P1 ดูกันยังไงนะฮะกระบะ P1 ต้องดูนะครับผมมีกรนะฮะมีกรอยู่ข้างหลังเปิดฝาท้ายได้ตรงฝาท้ายก็จะเป็นไม่ใช่ลวดสลิงนะถ้าเป็นของกระบะแท้นะฮะมันจะเป็นเหล็กสองตัวต่อกันนะครับผมเครื่องยนต์เป็น ED10 นะฮะ847 cc นะครับผมก็ตีไปสัก850 cc แล้วกันนะฮะ แรงม้าอยู่ที่ 43 แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมเครื่องยนต์ก็เป็นคาบูนะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นตำนานมากเลยนะฮะกระบะก็ถ้าเป็นของแท้จริงๆก็ดูไม่ยากทรงเขาก็จะบ่งบอกความเป็นกระบะนะฮะถ้าใครจะแปลงมายังไงเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกการวิธีการดูรถกระบะแท้ดูกันยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถกระบะมันเป็นพื้นฐานของรถมิร่าทุกรุ่นเลยนะฮะยกเว้นมิร่ามินนะคือใครที่เป็นเก๋งก็อย่าไปเสียใจนะครับเพราะว่าพื้นฐานเดิมทีของรถมิร่าเนี่ยมันมาจากรถกระบะทั้งสิ้นนะครับผมเริ่มต้นเลยเขาผลิตตัวรถออกมาเป็นรถกระบะนะ พอต่อมาเขาก็มาทำเป็นหลังคาแคลรี่บอยครอบลงไปก็เป็นเก๋งที่นั่งก็เป็นเก๋งจดทะเบียนเป็นรย.1ไปนะครับผมกระบะก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะกระบะ P1 L80 มาต่อกันเลยเก๋งต่อมาพอมาเป็นกระบะเสร็จเขาก็มาทำรถให้เป็นรถเก๋งเพราะว่ากระบะมันนั่งได้แค่2คนนะต่อมาเขาก็มาทำเป็นเก๋ง ก็มีหลายรุ่นมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกัน ผมจะเริ่มต้นเลยคือ P2 คือเป็นรุ่นที่ 2 ของมิร่าแล้วนะ รุ่นที่ 2 ก็เป็นมิร่าเก๋ง P2 นะครับเก๋ง P2 ดูยังไงนะ เก๋ง P2 ฝาท้ายเปิดได้ครึ่งบาน เปิดได้ที่กระจกนะครับผมนะ เวลาเปิดฝาท้ายก็มาใช้กุญแจเปิดที่ข้างหลังเอานะฮะนะ อันนี้ก็จะโบราณหน่อยนะ P2 ยังไม่มีความทันสมัยมากขึ้นนะฮะ ในราคาช่วงนั้นรถเก๋งก็จะแพงดีดตัวขึ้นมาจากกระบะเริ่มต้นที่ 179,000 นะฮะ ยังไม่มีแอร์ยังไม่มี พวงมาลัย power นะ ใครอยากติดตั้งวิทยุเครื่องเสียง option เพิ่มก็อยู่ที่ราวๆ 200,000 บาท แต่ถ้าเป็น P2 แล้วราคา 200,000 up เพราะว่าเขาบวกค่าอะไรขึ้นมา เขาบวกค่าหลังคาแคลิบอยกระจกพวกนี้มันราคามันเลยเพิ่มขึ้นมานะฮะ มันเลยแพงกว่ากระบะ P1 นะ ส่วนกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าเหมือนกันกับตัวกระบะ P1 ทุกอย่างเหมือนกันกันชนหน้าท้ายเหมือนกันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ ในรุ่นนั้นยังไม่มีเกียร์ออโต้มานะ คือทุกรุ่นออกมาเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมด เครื่อง ED10 คาบู 847 cc นะฮะ โดยส่วนตัวของผมแล้วชอบมากเลย ชอบเครื่องคาบู ED10 นะ แต่ผมยังหาเครื่องที่มันสมบูรณ์ยังไม่ได้นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ราวๆ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าประหยัดเลยทีเดียว จบไปนะครับผมสำหรับมิร่าเก๋ง P2 นะฮะ รหัสตัวถัง L80 เหมือนกัน แต่เป็นชื่อรุ่นว่า P2 ซึ่งเป็นมิร่าเก๋งนะฮะ เก๋งรุ่นแรกเลยคือ P2 ต่อมาพอ P2 ออกมา มันก็มีความทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะฮะ P3 มาเป็นเก๋งรุ่นที่ 3 นะฮะ เก๋งรุ่นที่ 3 เป็น P3 ก็เขาเลยเรียกว่า P3 นะฮะ P3 ดูยังไง P3 ฝาท้ายเปิดได้ครึ่งบานเหมือนกันกับ P2 นะครับ แต่เวลาเปิดกระจกหลัง มันจะมีที่เปิดอยู่ข้างๆคนขับนะฮะ ให้ดึงขึ้นมาก็จะมีความทันสมัยขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ คือนิดหน่อยนะโดยรวมภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะฮะ P3 อันนี้คือรุ่นจะแบบยังไม่ minor change นะ ต่อมารุ่นที่ 4 ครับผม เพราะผมมันเหมือนกันเลย P2 กับ P3 นี่เหมือนกันต่างกันแค่ตรงเปิดฝาท้ายแค่นั้นเองนะฮะ ให้จำแค่นี้นะ ต่อมารุ่นที่ 4 ครับผม ก็เป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีเลยนะฮะ เป็นรุ่น P4 เป็นรุ่นที่หาได้ง่ายมากเลยในตระกูลมิร่านะ P4 เป็นรุ่นสุดท้ายของเก๋งของมิร่า P4 ครับผม P4 ดูยังไงทุกอย่างเหมือนกันเลยกับ P3 แต่ต่างกันที่ตรงเปิดฝาท้ายได้เต็มบาน เวลาเปิดฝาท้ายเขาจะเปิดได้เต็มบานนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พบเจอได้ง่ายมากนะฮะ มีเยอะแยะเลย หาซื้อขายก็ง่ายรุ่นนี้นะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ก็ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน เกียร์ธรรมดาหมดเลย ไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับ เริ่มตั้งแต่ P1 P2 P3 มา เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีรุ่นต่างๆ มีรุ่นไหนบ้าง ผ่านไปรุ่นที่ 4 นะครับผม ก็มารุ่นที่ 5 รุ่นที่ 5 ก็จะเป็นเขาก็เริ่มเล็งเห็นแล้วว่า P2 P3 P4 ออกมายอดขายทำไมไม่ work นะฮะ daihatsu พระนครมอเตอร์ก็ต้องปรับโฉมเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็เป็นกลายเป็นสเปซี่ A1 หรือ A1 นะฮะสเปซี่ A1 ดูยังไงนะครับผมสเปซี่ A1 กระจกด้านหลังนะฮะเดี๋ยวพูดถึงประโยชน์ของสเปซี่ก่อนละกันทำไมเขาถึงทำกระบะ cab ออกมานะฮะเพื่อให้กระบะมีที่นั่งได้เยอะนะฮะมีที่ขนของเวลาไปไหนยังมีพื้นที่ให้เก็บของแบบไม่เปียกฝนนะฮะมีพื้นที่ด้านหลังเอาไว้เก็บของเล็กน้อยนะฮะก็กลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากแต่ก็เป็นอีกรุ่นที่หายากเช่นกันนะครับสเปซี่ A1 เวลาเราจะดูจุดตายเลยนะฮะกระจกด้านหลังของเขากระจกตรง cab ของเขาอ่ะมันจะเฉียงไปด้านหน้าเล็กน้อยนะฮะคือมันจะเฉียงไปด้านหน้าเล็กน้อย ทะเบียนป้ายเขียวหรือป้ายดำในสมัยนั้นมันก็มีป้ายดำแต่อยากให้ชัวร์ก็ต้องเป็นรย3ป้ายเขียวนะฮะจุดใต้ก็มีกระจกเฉียงไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วก็มีสเกิร์ตอยู่บน หลังคานะอยู่บนกระจกหลังมีสเกิร์ตมีติ่งเล็กน้อยในภาษาศัพท์ของชาวมิร่าเรียกกันเนี่ยสเปซี่ A1 ที่มีติ่งใช่ไหมถ้ามีติ่งก็คือ A1 แน่นอนนะครับผมต่อมาเป็นสเปซี่ A2 นะครับ A2 ก็จะเริ่มมีรายละเอียดยิบย่อยแล้วนะ A2 แท้ๆต้องดูยังไงนะฮะ A2 แท้ๆคือมันจะเป็นเหมือน cab นะครับผมเป็นคล้ายๆ A1 แหละแต่มันจะมีหลังคาต่อออกมาอันนี้เขาเรียกว่าสเปซี่ A2 A2 ดูยังไงบางคนได้มาเขาก็ไปถอดหลังคา cab หลังสุดนะมันจะมี cab อยู่2ตอนตอนที่1คือคนนั่งตอนที่2คือเป็นตัวปิดกระบะท้ายนะฮะเวลาเปิดฝาท้ายก็ต้องไปเปิดที่กระจกกุญแจไขเอาเปิดอันนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวหายากเช่นกันใครที่มีอย่ารีบไปถอดออกนะตัวนี้มันผมว่ามันก็เป็นตัว original หาดูได้ยากนะครับผมส่วนใหญ่นิยมไปถอดไอ้ carryboy ข้างหลังอะออกไปให้มันเป็นคล้ายๆกับ Spacy A1 ซึ่งมันจะดูสวยกว่าเพราะว่ามันไม่มี cab หลัง มันไม่มี cab หลังต่อออกมาพอถอดไปมันก็มีกระบะพื้นที่เล็กๆเหมือน Spacy A1 แต่จุดตายให้สังเกตที่กระจกตรง cab จะเฉียงไปด้านหลังเล็กน้อยนะฮะทำไมเขาต้องเฉียงไปด้านหลังเล็กน้อยเพราะว่ามันจะได้รับ cab หลังที่ปิดฝาท้ายนะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะก็มีจุดตายอีกจุดหนึ่งก็คือ Spacy A2 ไม่มีติ่งนะฮะไม่มีติ่งเลยนะครับผมก็มารุ่นที่6แล้วนะ Spacy A2 นี่ก็คือรุ่นที่6นะครับผมต่อมานะครับผมก็มาเป็น P7 P7 ก็คือรุ่น Sporty นะฮะหรือชาวรถมิร่าเรียกว่ารุ่นปาวานนะครับผมรุ่นนี้เป็นที่สังเกตได้ง่ายมากเลยนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผม P7 ดูยังไงข้างหน้าทุกอย่างเหมือนมิร่าทั่วไปนะครับผมมีหลังคาจะเฉียงลงมาด้านหลังนะฮะคือเฉียงแบบ slope เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมลงมาตั้งแต่หลังคาตรงกลางเฉียงลงมาตัดลงมานะฮะอันนี้เขาเรียกว่า Sporty หรือมิร่า P7 นะครับผมนิยมเอามาทำอะไรนิยมเอามาแปลงเป็นกระบะนะฮะนิยมคือมาถอดหลังคาแคลรี่บอยออกแล้วก็หาฝาท้ายของกระบะที่กั้นของกระบะมาปิดก็เป็นรถกระบะไปในตัวนะฮะโอเค P7 จบไป P7 ผมก็ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมนะรุ่นนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคือจุดตายคือรถ P7 Sporty เนี่ย Sporty ก็ความหมายเขาก็เป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วนะฮะ ก็มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังรอบคันนะฮะสังเกตง่ายๆเลย P7 ตัวนี้ใครเจอก็เก็บไว้นะฮะรุ่นนี้หายากนะครับผม ต่อมารุ่นที่8นะครับผมรุ่นที่8เป็นรุ่น High Roof High Roof นี่ก็เป็นเหมือนกระบะเลยคือจริงๆอ่ะ High Roof มันเป็นรถกระบะนะออกจากโรงงานมีเป็นรถกระบะมีที่กั้นแล้วก็หลังคาเขาจะเป็นทรงสูงหรือที่เขาเรียกว่ามิร่าบิ๊กบอยนะทรงสูงขึ้นมาหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นอยู่บ้างก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากจดทะเบียนเป็นรถกระบะนะรุ่นนี้ออกจากโรงงานมาแต่ต่อมาเขาก็นิยมอีกแหละคนไทยนี่ก็ชอบแปลงไงไม่ชอบเดิมๆโรงงานมามีที่กั้นมันจะมีที่กั้นไอ้ที่กั้นแผงหลังให้มาเหมือนกระบะ P1 เลยนะแล้วต่อมาเขาก็ไปเอาที่กั้นออกแล้วก็ไปเสริมเบาะเข้าไปนะก็จดทะเบียนเป็นรย1เป็นรถเก๋งไปบางคนก็อาจจะสั่งออกจากโรงงานมาก็ได้ว่าเอาหลังคาทรงสูงไม่เอาที่กั้นอันนี้แล้วแต่คนจะไปเลือกที่โรงงานเขานะบิ๊กบอยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะครับหาสภาพดีๆยากนะนิยมเอามา แปลงเป็นกระบะถอดหลังคาทรงสูงออกก็เป็นรถกระบะแล้วไม่ได้แปลงอะไรเลยนะฮะเพราะว่า บางคันนะผมเน้นย้ำว่าบางคันที่ผมเห็นมาเขาก็มีแผงกั้นหลังนะโอเคครับผมไปจบไปรุ่นที่8นะฮะต่อมา daihatsu ก็เล็งเห็นแล้วว่ามันจะทำให้รถเก๋งเนี่ยความแตกต่างมันเหมือนเอารถกระบะมาแปลงเป็นเก๋งมันไม่ชัดเจนในการเป็นรถเก๋งโดยสมบูรณ์แบบ 100% นะฮะเขาก็เลยทำการออกอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของมิร่าแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วออกรุ่นนี้ขึ้นมาก็มีชื่อรุ่นว่ามิร่ามินนะฮะมินเลยรุ่นโค้งสุดท้ายแล้วมิร่ามินนะรุ่นแรกเป็นเก๋งออกมามินสังเกตยังไงนะจุดสังเกตของมิ้นนะครับก็เป็นหลังคาเหล็กทั้งชิ้นเป็นโครงเหล็กหล่อขึ้นมาทั้งชิ้นนะฮะไม่มีรอยต่อนะหลังคาเขาจะเรียบไม่เหมือน P2 P3 เขาจะมีรอยต่อของแคลรี่บอยนะครับนะฮะหลังคาไม่มีรอยต่อแล้วก็สเกิร์ตหน้าหลังเป็นเหล็กหมดทั้งแท่งนะฮะเนี่ยที่พูดมาช่วงล่างก็ยังเป็นแหนบนะข้างหลังก็เป็นแหนบอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะรุ่นนี้แล้วเครื่องยนต์ก็ยังเป็น850 cc แรงม้าเท่าเดิมขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนเดิมนะครับก็มิ้นก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ออกมาทีนี้เขาก็เห็นว่ามิ้นก็ได้รับความนิยมขึ้นมาอีกนิดนึงก็เขาก็ได้ออกเป็นรุ่นมิ้นพัทเป็นรุ่นกระบะของมิ้นพัทนะฮะมิ้นพัทเป็นยังไงกระบะของมิ้น P1 แล้วกันผมเรียกนะฮะออกมาก็เป็นกันชนหน้าเหล็กหลังท้ายเป็นเหล็กนะฮะแต่กระบะจะยาวขึ้นมายาวขึ้นอีก 20 เซนติเมตรนะฮะโดยประมาณนะไม่แม่นโดยที่ผมเห็นมาผมก็ไม่ได้ไปวัดนะ20 เซนติเมตรโดยประมาณมีกระบะหลังที่ยาวขึ้นเขาถึงเรียกว่ากระบะมิ้นกระบะยาวกระบะใหญ่นะฮะก็กระบะมิ้นมีต่อมาเขาก็มีกระบะแคปนะฮะหรือมิ้นพัดกระบะแคปนะก็เป็นมิ้นนี่คือรุ่นสุดท้ายของมิ้นก็คือเป็นรุ่นสุดท้ายของมิร่าก็คือมิ้นนะฮะแต่ยังไม่สุดท้ายสักทีเดียวนะมันมีรุ่นเดี๋ยวผมแถมให้พิเศษอีกรุ่นหนึ่งคือเป็นรุ่นสุดท้ายจริงๆของมิร่าเลยนะครับชื่อว่ามิร่าแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้เรียกว่ามิร่านะเขาเรียกว่าครัวออกเสียงภาษาอังกฤษนะผมก็ออกไม่แม่นนะผมไม่ใช่เก่งภาษาอังกฤษนะ ครัวก็เป็นรุ่นที่คล้ายๆ L200 นะฮะซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายเลยเป็นเก๋งช่วงล่างเป็นคอยสปริงนะฮะคาบูก็ยังเครื่องยนต์ก็ยังใช้ตัวเดิมนะฮะตัวเดิม 850 cc เกียร์ธรรมดานะครับผมอาจจะมีเกียร์ออโต้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายและไอหลังจากมิ้นท์เรามีอีกรุ่นหนึ่งอ่ะเป็นรุ่นสุดท้ายคือปิดจ็อบของ daihatsu เลยนะครับชื่อรุ่นว่าครัวพื้นฐานก็มาจาก L80 mira นะครับผมแต่ว่าหน้าตาเขาจะเหมือน L200 คล้ายๆเป็นตัว dealer ของญี่ปุ่นนำเข้ามาขายเป็นรุ่นสุดท้ายแหละนะฮะชื่อว่าครัวอันนี้ก็เป็นรุ่น4ประตูนะครับผม4ประตู แฮชแบ็ก4ประตู 3 ประตูบ้างนะฮะก็มี 2 รุ่นโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จัดทำขึ้นมาจากประสบการณ์ของผมที่เล่นที่ศึกษามาผิดพลาดประการใดผมขออภัยนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักรุ่นของมิร่าใครชอบรุ่นไหนก็หารุ่นนั้นมาเล่นนะครับผมว่ามิร่าเล่นคันไหนรุ่นไหนแต่ในใจเราก็คือชาวมิร่าเหมือนกันหมดทุกคนนะครับเราไม่แบ่งแยกใครขี่ตัวนอกใครขี่ตัวในเราขี่มิร่าเหมือนกันนะครับมีใจรักในสิ่งเดียวกันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมนะฮะผมก็จะพยายามหาสิ่งดีๆหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับรถมิร่ามาให้ทุกคนได้รับชมได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย